เป็นเพราะว่าเราหยุดไปนานด้วยไหม มีผลเลยไหม สามยกนี่ถือว่าสู้ได้ดีนะ คิดว่าจุดเปลี่ยนของเกมอยู่ที่จังหวะไหนครับ
เขาเขาเดินเบียดมาเราแบบเหมือนว่าเราในปะทะเราสู้ไม่ได้นะ มันเดินหนีไปไหนวะ
เดี๋ยว
อ่ะเดี๋ยวตามเขาน้องไปก่อน เอาให้ขอโทษเป็นมวยเลยกัน
อ่า เดี๋ยวรอให้น้องเอาบัตรก่อนนิดนึงครับ
น้องเขาทำธุระเสร็จเสร็จเรียบร้อยก่อนนะ ไลฟ์สดไลฟ์สดเครื่องจะพังแล้วเนี่ย
สวัสดีแฟน มวยทุกท่านนะครับผมก็ สู้เต็มที่นะ
ครับก็เป็นกำลังใจให้นะครับน้องชายอ่ะไฟหน้าเอาไหมครับผม
เดี๋ยวไปดูผู้ชนะกันบ้างครับ
ไปดูเพชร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 มณีอยู่ข้างหน้า
มอบรางวัลด้วยไงก็เลย ก็เลยแบบอาจจะวุ่นวายหน่อยนะหลังเกมอ่ะจะเป็นประมาณ
ไม่ไม่แต่ว่าแต่ว่าน่าจะน่าจะน่าจะไปถ่ายรูปก่อนแหละไป เดี๋ยวพาตามไปเดี๋ยวพาตามไป เพราะว่ามอบมอบมอบรางวัลนี่น่าจะเป็นคู่ชิงต่อยเสร็จแล้วอ่ะถึงจะมอบรางวัลอ่ะ นี่บรรยากาศนะบรรยากาศ ครับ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  นี่นะมวยรอบโอ้โหมวยรอบอีซูซูนะ อลังการครับอลังการครับ นี่นะเดี๋ยวตามตามไปตามไปดูเจ้าเพชรมณีนะครับ อ่าอยู่ข้างหน้าอยู่ข้างหน้าฮะ เอ้ย เอ้ยเยตีเยตีเยตี นี่เยตีถอดเสื้อเลย เดี๋ยวเดี๋ยวไปอยู่ข้างหน้าอยู่ข้างหน้าเดี๋ยวอยู่ข้างหน้า
เดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง
อ่ะ ได้ไหม
นี่นะเนี่ยครับบรรยากาศของทีมงานทีมงานทีเด็ดเก้าสิบเก้านะครับ นี่นะ เยตีอยู่ไหนเนี่ยไม่เห็นเลย นู่นเยตีเนี่ยใส่เสื้อสีแดงถอดเสื้อมวยไทยไม่โกงนะโหซูมหน่อยซูมหน่อยมวยไทยไม่โกง เออ นี่ นี่นะนี่นะบรรยากาศนะบรรยากาศนะทีมงานทีเด็ดเก้าเก้านะ
โอเคครับไปไปสัมภาษณ์หน่อยคุยหน่อยโม้เลยเฮียติ คุยหน่อยครับวันนี้เป็นไงบ้าง จริงๆเห็นอยู่ที่มุมวุ่นพอสมควรมีการแก้เกมมีการเพิ่มเติมอะไรบ้างไหมครับ
ก็กลัวกลัวดันกลัวดันคู่ต่อสู้เข้าเชือกเพราะคู่ต่อสู้เป็นมวยที่เก่งเข้าเชือก
อ๋อคือเป็นเตือนไว้บอก
เตือนไว้พยายามอย่าดันเข้าเชือก
ครับผม
ครับผมวันนี้แก้ผ้าหน่อย
นะครับเป็นไงบ้างวันนี้
วันนี้ก็ทำสำเร็จแล้วก็ขอบคุณพี่ครับที่ดูแลอย่างดีนะครับ ที่แบบว่ากลัวแบบโควิดกลัวอะไรแบบให้แยกห้องอยู่แบบผมได้ยินคำนี้คือว่าเป็นห่วงคนที่สุดกลัวไม่ได้ต่อยผมโคตรประทับใจครับ ดีใจครับดีใจมาก
พยายามแยกดูแลเพราะว่า เยอะ แล้วถามว่าถ้าเด็ก ที่เขาตั้งใจหรือรอคอยมาเป็นปีเนี่ย เราก็พยายามเน้นเน้นแล้วบอกเขาตลอดว่า
เออเนี่ยมาแล้วมาแล้วเนี่ย
มาแล้วครับ
นี่สจสจโอเล่ยโสธรนะ
นี่ครับสจโอเล่ครับ เข้ามาถอดเสื้อทำไม
ไอ้รู้ว่ามวยไทยไม่โกงมีจริง มีจริง
อาทิตย์พูดถึงวงการมวยตอนนี้หน่อยว่าเป็นไงบ้าง
ก็ถึงบอกไงครับว่า คนต่างจังหวัดเริ่มเข้ามาดูมวยแล้วครับเขาเข้ามาก็หมดตูดนะครับ
อยากจะให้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 มีการ
กรรมการคือหัวใจของวงการมวย ใช่ไหมครับ กรรมการคือหัวใจของวงการมวยเราพัฒนากรรมการได้วงการมวยเจริญแน่นอนครับ
เอาละครับนี่คือเฮียตีครับคือเฮียตีครับเดี๋ยวไปพูด
รางวัลรางวัลสจสจ
สจโอเล่วันนี้ตอนนี้เข้ามาวงการมวยเต็มตัวแล้ว วันนี้นี่กดดันบ้างไหมก่อนที่
ได้ได้เลย
จะ
ก็ไม่กดดันครับเพราะว่าถามน้องว่าเป็นยังไงบ้างน้องบอกว่าไม่ใช่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ
ร้อยหน่วยมันจะไปร้อยร้อยห้าสิบ
ไม่ต้องห่วงเรื่อง มีแน่นอน
ตอนนี้เข้ามาสนับสนุนค่ายมวยเจ็ดเก้าเต็มตัวแล้ว
เต็มตัวแล้วครับเต็มตัวแล้วครับเต็มตัวแล้ว ครับก็ได้นะครับ สนับสนุนด้วยครับก็ ยังไงก็ขอฝากด้วยนะครับก็ฝาก เสื้อสจเล่ยโสธรด้วยนะครับ
ครับผม เอาละครับนี่คือ
นี่นะครับสจโอเล่ยโสธรนะครับที่จะเข้ามาอยู่ในวงการมวยของเรานะ เพื่อที่จะเข้ามาสนับสนุนนักมวยนะครับ ถามหน่อยถามหน่อยรางราง ถามหน่อยรางรางวัลรางวัลครั้งนี้เนี่ยเอาไปทำอะไรบ้าง
ก็น่าจะใช้ที่ก่อน
ใช้ที่ก่อน
มีเยอะครับ
โอเค
กี่คนแล้วลูกกี่คนแล้วลูกกี่คนแล้ว
คนเดียว
คนเดียวอายุเท่าไหร่นะ
น่าจะเจ็ดเดือน
เจ็ดเดือนครับ
ลูกคนหนึ่งมีแค่สองเต้าครับ มีสองเต้าหรือสี่เต้าครับ
ก่อนชก
สองเต้าหรือสี่เต้า
ก่อนชกได้ได้โทรศัพท์ไปบอกลูกไงว่าเราเราชกไก่มาหรือเปล่าว่า
เอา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 น้ำมา
ได้ได้ให้สจก่อน
นะครับเสร็จแล้วนะครับ
นี่เหรอ
เป้าหมายในการ
เอาสจ
ต่อไปนี้
เอามา